ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับลำโพงวางหิ้งสองทาง สวยเสียงดีมาจากญี่ปุ่นอีกคู่หนึ่งนะครับ Pioneer S R S เจ็ดสิบเจ็ด แอล อาร์ นะครับตัวนี้ใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับ สภาพเดิมๆ ดอกเดิมๆ ขอบเดิมๆ ทั้งหมด ไม่เคยแกะซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นลำโพงวางหิ้งที่ให้รายละเอียดเสียงได้ดีนะครับ เบสดีนะครับ ใช้งานได้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ คู่นี้นะครับ งานดีนะครับน็อตเป็นน็อตหกเหลี่ยมด้วยสวยๆเลยนะครับ ตู้นี้ตำหนิน้อยมากนะครับ แทบจะ ไม่มีเลยครับอาจจะมีผิวบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ความสูงของตู้นะครับ ยี่สิบแปดเซนติเมตรกว้าง สิบหกจุดห้าเซนติเมตรลึก ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับ ดูเอาเลยนะครับ ใครอยากได้ลำโพงวางหิ้งเสียงดีๆนะครับ ก็จัดได้นะครับ ด้านด้านหลังเป็นแจ็ค บานาน่านะครับ เสียบได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียบได้เลยสบายๆนะครับ ทนกำลังขับได้ถึง แปดสิบ วัตต์ที่ สี่ โอห์มนะครับ แยกซ้ายขวาอย่างชัดเจนนะครับ ข้างซ้ายข้างขวานะครับระบุไว้เลยนะครับ ตรงรุ่นถูกคู่แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวดอกเบสนะครับ ขนาด ห้า นิ้วนะครับ กรวยคล้ายๆกระดาษเคลือบนะครับ แข็งๆนะครับ แข็งๆ เหมือนโพลีแต่ผมว่าไม่ใช่น่าจะเป็นกระดาษเคลือบมากกว่านะครับ นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ขอบโฟมนะครับ สภาพยังแจ๋วอยู่นะครับ โฟมยังไม่เปื่อยไม่ยุ่ยใดๆทั้งสิ้นนะครับ เสียงแหลมขนาดนะครับ สอง เอ่อ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้เสียงแหลมขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ โดม หนึ่ง นิ้วนะครับ โดม หนึ่ง นิ้ว ตัวโดมนี่เป็นโพลีนะครับ แล้วก็มีตุ้มนะครับ มีตุ้มคล้ายๆหัวจรวดโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ช่วยกระจายเสียงแหลม รุ่นนี้ท่อเบสจะอยู่ด้านหน้านะครับ ท่อระบายเบสอยู่ด้านหน้าเลย วางแบบนี้นะครับ ข้างซ้ายข้างขวานะครับ แล้วแต่ที่เขากำหนดมานะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบเสียงกันเลยนะครับ ลองฟังดูนะครับ ลมออกดีครับ
บ้านที่อยู่สุโขทัยเพราะบ้านพี่ไฟไหม้ ขอลามาไกลทิ้งถิ่น ดังคนจรขาดที่นอนที่อยู่ที่กิน เปรียบเหมือนเป็นเช่นนกขมิ้น ยุพินจงโปรดเห็นใจ พี่เสี่ยงโชคด้วยน้ำตาเหมือนคนไม่มีค่า ทุกวันเวลาร้องไห้ พี่คนจนสู้อดทนเที่ยวเร่ร่อนไป เดินหางานไกลไกล จงเห็นใจ คนอกตรง ฝากดวงใจคนไร้รักนอนขอตามไว้ ใจอ่อนอุ้มชูให้อยู่สุขสม ปลอบใจยามเศร้า ยามหนาวให้มีผ้าห่ม อย่าทิ้งให้พี่คืนคม ระทมเหมือนสุโขทัย ที่พี่ฝากให้น้องนางขอร่มเรียงเคียงข้าง น้องจงนำพาชิดไกล ถูกไฟพลานต้องสมสารจากสุโขทัย หมดทรัพย์สินเพราะไฟไหม้ เหลือดวงใจมาฝากนา ที่พี่ฝากให้น้องนาขอร่มเรียงเคียงข้าง น้องจงนำพาชิดไกล ถูกไฟพลานต้องสมสารจากสุโขทัย หมดทรัพย์สินเพราะไฟไหม้ เหลือดวงใจมาฝากนา
เสียงดีครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ สภาพสวยๆมาอีกหนึ่งคู่ครับ ขอบคุณมากครับ